สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบพ้อกันกับช่องสายอีสานชวนกิน ชาแนล ครับผม วันนี้พาพี่น้องมา นี่ครับ มากินเมนูย่างลิ้นครับผมลิ้นงัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่คือเฮาอันนี้ผมมักแล้วพี่น้องแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ที่ผมมักไว้ ก็สิมีรสดีมีเกลือแล้วก็มี เอ่อชูรสนะครับเนาะแล้วก็ซอสหอยนิดหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้กำลังย่างเลยครับกำลังเอาขึ้นย่าง นี่ครับ ย่างฮ้อนๆกินฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แจ่วที่เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กก่อนอื่นพี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะครับก่อนออกไปก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนี่นะครับเด้อให้กำลังใจกันและกัน อ่าโดยการกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ทางช่องสายอีสานชวนกิน ชาแนล ครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้ได้เบิ่งได้ชมต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ครับ นี่คือแจ่วขมๆพี่น้องแจ่วเพียใส่ดีพร้อมขมๆแล้วก็มีผักหอมนำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมารอ กันต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงเนาะครับเนาะหลังจากเมื่อกี้ อ่าทางผมได้ อ่าพี่น้องเข้าได้เบิ่งขั้นตอนการย่างเนาะครับเนาะ การหมักเนาะพี่น้องหมักลิ้นครับมื้อนี้มีเมนูนี่แหละครับพี่น้องนี่คือเฮาย่างสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมย่างลิ้นหมูไอ้ลิ้นงัวครับขอโทษครับผม ลิ้นงัวครับผม นี่คือย่างสุกแล้วนะครับเฮาก็บ่ได้ย่างแบบว่าสุกจนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องหั่นแป๊บนึงนะครับผม สิได้กินให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับนี่ผักเฮาก็มีครับมีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ผักกาดขาว แล้วก็มีบัก มีบักถั่วเนาะพี่น้องแล้วก็ บักแตงแล้วก็ นี่ครับ ผักชีหอมก็มีพี่น้อง แล้วก็แจ่วนี่ครับ แจ่วขมๆพี่น้องใส่ดีได้หลายเนาะผมมักขมๆพี่น้องครับนี่ครับ ขออนุญาตวางข้างล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้วยแจ่ว เดี๋ยวขออนุญาตหั่นลิ้นเนาะครับนี่ครับ ใหม่ๆหอนๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องครับมากินน้ำกันเด้อครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับผม พี่น้องเฮาได้ยังกินละเนาะครับ นี่ครับ มากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับผม บ่ได้กินนานแล้วครับย่างลิ้นงัว นี่ครับ ยังหอนๆยัง ไอยังอันนี้ขึ้นอยู่เลยครับ ย่างแล้วลงมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คันเขาย่างแห้งจนเกินไปมันก็จะเหนียวเนาะพี่น้องอันนี้ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้ซะก่อนครับผม ซ้ำนี้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันเนาะ นี่ครับ อันนี้ถ้วยแจ่วสิว่างข้างบนเด้อพี่น้องครับผม วางข้างบนน้ำเนาะครับเนาะผักกับสิว่างจะเล็กจักหน่อย มาพี่น้องครับผม มากินน้ำกันครับ กินน้ำกันแซ่บๆครับมื้อนี้ นี่ครับแตงก็มีครับ ขออนุญาตแป๊บนึงเด้อพี่น้องครับ ลืมอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะขาดบ่ได้เลยครับผม นี่ครับ ข้าวฮ้อนๆพี่น้องขออนุญาตว่างข้างล่างครับ มาครับมาพี่น้องมาแซ่บๆครับ อืม ผมได้ใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับพี่น้อง กินน้ำกันแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องครับ ลิ้นงัวครับ ย่างห่อนๆใหม่ๆเลยครับ คุยเจียวขมๆครับ อืม กินไปคุยไป ตามสไตล์ผมเองครับ จ้ะพี่น้อง กินผักชีจังหน่อยครับ หอมๆแซ่บๆ ตอนยังไงครับ มักนัวเนี่ยพอดีเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยครับ ลิ้นงัวมันจะบ่เหนียวพี่น้องครับ แล้วเขามาย่างมาปุ๊บมัน มันสิยำแบบกรึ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 บนะพี่น้องเนาะ แซ่บครับ มันสิบ่เหนียวครับ นี่ครับพี่น้อง จับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ แจ่วขมๆ แจ่วขี้เพี้ย ใส่ดีพร้อมครับ อืม มากินน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง บ่ได้กินนานแห้งครับเป็นเดือนสองเดือนได้ครับ แซ่บแห้งครับ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บครับ อ่าสำหรับ มื้อนี้ก็ จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ก็ ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับมาเป็นกำลังใจ กำลังแรงใจให้กันและกัน ด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณหลายๆครับผม สำหรับมื้อนี้ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ